สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะมีดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง วันนี้จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนู แล้วก็ลัคนาธนูในช่วงของเดือนมีนาคม 2564 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดเอาไว้ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่องboopayaนะครับ สามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็แปะไว้ที่หน้าจอนะครับ เราจะไปดูอิทธิพลของชาวธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนมีนาไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Six of Wands เกิดขึ้น Six of Wands เนี่ยนะครับเป็นไพ่ใบแรกแปลว่าตัวตนของคุณเองกำลังจะมีในเรื่องของข่าวดี มีชัยชนะ มีลักษณะของการที่คุณนั้นจะมีเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้มากขึ้น หรือว่าจะได้รับการยอมรับ ได้รับการโปรโมท ได้รับสิ่งดีๆกับชีวิตเพิ่มเติมมากขึ้น ใครที่ทำงานก็มีโอกาสได้ในเรื่องของชื่อเสียง ตำแหน่ง หน้าที่การงาน ได้รับการยอมรับ ได้รับการสนับสนุน การส่งเสริมที่ดี อิทธิพลของไพ่6ไม้เนี่ยนะครับ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากกับในเรื่องของตัวตน แปลว่าถ้าเกิดคุณอดทน คุณอดกลั้น หรือลักษณะของการที่วางแผนทุกอย่างให้เรียบร้อย รอบคอบนะครับ คุณมีแนวโน้มทิศทางที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องใดคุณก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้น ปัญหาอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า มันก็มีแนวโน้มที่คุณจะแก้ไขได้ หรือสามารถที่จะเอาชนะปัญหาตรงนี้ไปได้ อะไรที่มันไม่โอเค มันจะค่อยๆมีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการเทรนรูปแบบที่ดีเกิดขึ้นได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูต้องพยายามมองการไกลให้เยอะนะครับ แล้วก็ไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณต้องการ แล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จที่ดี แล้วก็ในช่วงของเดือนนี้นะครับ อาจจะยังมีความกดดันอยู่บ้าง เนื่องจากอิทธิพลของไพ่ The Hangman เกิดขึ้น ไพ่ The Hangman เนี่ยนะครับ เป็นไพ่ของความกดดัน ความเครียด ความวิตก ความกังวล หรือลักษณะของการที่ตัวคุณเองนั้นตกอยู่ในภาวะของความยากลำบาก หรือทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการปรับนะครับ มีการเชนจ์รูปแบบอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอิทธิพลของ Hangman เนี่ยมาทำสร้างความกดดันให้กับตัวคุณแล้ว ยังสามารถที่ทำให้ตัวคุณนั้นต้องมีความวิตกความกังวลด้วยเช่นกัน มีทุกสิ่งทุกอย่างประดังเข้ามา แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับมาทดสอบจิตใจของตัวคุณเอง ถ้าเรามีความเข้มแข็งที่ดี ถ้าเรามีลักษณะของการตั้งรับในการบริหารการจัดการที่ดี จะทำให้ชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูนั้นสามารถที่จะมีความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะครับ เดี๋ยวความรักจะมาทำไพ่ให้อีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายคลิปนะครับ ก็สามารถยังมีแนวโน้มทิศทางที่ยังแก้ไขปัญหาตรงนี้ลงไปได้ ขอให้คุณอดทน เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยมันบ่งบอกแล้วว่าคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ ดังนั้นชาวธนูก็ไม่ต้องห่วงนะครับ อิทธิพลของความทุกข์ใจความยากลำบากความ ตกอยู่ในภาวะของความเครียดความกดดันเนี่ยบางทีคุณอาจจะยังหาทางออกไม่ค่อยได้ หรือคุณอาจจะยังรู้สึกลังเลกับการคิดหรือการตัดสินใจ เพราะว่ามีไพ่สองดาบเกิดขึ้นไพ่สองดาบเป็นไพ่ของการที่ลังเลระหว่างซ้ายกับขวา คุณอยากจะอยู่หรือคุณอยากจะไป ถ้าเป็นลักษณะของการงาน การงานเนี่ยมีความกดดัน มีความเซนซิทีฟ มีความคิดที่เหมือนกับคุณแบกภาระกับในเรื่องของการงานมากขึ้น อิทธิพลของ Nine of Wands เนี่ยมาบอกว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับเบื่อหน่าย หรือคุณรู้สึกเหมือนกับเจ็บกับในเรื่องของปัญหาที่ต้องรุมเร้าในเรื่องของการงานเกิดขึ้น ถามว่าเรื่องอะไร เรื่องความกดดันนะครับ ที่มีต่อสังคม มีต่อในเรื่องของเพื่อนพ้องของตัวคุณ แต่ที่ยังดีที่ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมากับไพ่เนี่ย แต่ไพ่มันบ่งบอกว่าคุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกเหมือนกับช้ำนะครับ กับในเรื่องของการงานที่มันอาจจะมีการเจริญเติบโต ไม่มีการพัฒนา หรืออาจจะมีปัญหากับเจ้านาย บางคนก็อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน บางคนก็มีปัญหาในลักษณะของการงานมันสูงเกินไป เหนื่อยกว่าสิ่งที่เรา รับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่ Nine of Wands มาบ่งบอกว่าอันนี้มันเป็นความคิดของตัวคุณเองนะที่คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วก็อยากเปลี่ยนงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แต่คุณก็ยังสองจิตสองใจว่าเราควรที่จะทำต่อไปหรือเราควรที่จะออกดีเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่ไพ่เนี่ยบ่งบอกนะครับว่าคุณสามารถเลือกได้2ทางเลย เพราะว่าชัยชนะในเรื่องของการงานเนี่ยเข้าข้างคุณอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเลือกเปลี่ยนงานมีไพ่เด็กถือไม้ บางทีคุณอาจจะอยากจบตรงนี้แล้วก็เดินออกไปแสวงหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่า8ถ้วย หรือเป็นการย้ายถิ่นฐานก็ได้เช่นกันในลักษณะของการงาน บางคนอาจจะย้าย ทำที่ทำงานนะครับ เปลี่ยนงานก็ได้ หรือย้ายที่ทำงานก็ได้ ถ้าเกิดคนเปลี่ยนงานเนี่ยแปลว่าคุณจะได้งานใหม่ เด็กถือไม้หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน มีการเจริญเติบโต มีการพัฒนา หรือสามารถที่จะไปเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีได้นะครับ ก็คือการ เดินออกจากบริษัทเก่า หรือว่าที่ทำงานเก่าและเริ่มต้นสิ่งดีๆ กับชีวิตอีกครั้งหนึ่งจากเด็กถือไม้ เด็กถือไม้หมายถึงการเริ่มต้น หมายถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลง การเจริญเติบโต มันหมายถึงว่าเป็นหน้าที่การงานที่คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่มีอีกนัยสัมพันธ์หนึ่ง ถ้าเกิดใครที่อดทนรอคอยแล้วก็ เขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ถึงแม้คุณจะมีปัญหาในองค์กรสำหรับบางคนที่ยังอดทนและก็แก้ไขสถานการณ์ได้เพราะว่ามันมีไพ่ของการแก้ไขได้ที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคุณสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีในเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่งแต่ไพ่8ถ้วยเนี่ยมันมาบ่งบอกว่าบางคนอาจจะต้องไปในต่างถิ่นแดนไกลหรือต้องมีการเดินทางหรืออาจจะต้องไปติดต่อกับต่างจังหวัดหรือบางคนก็เป็นต่างประเทศเลยทีเดียวนะที่อาจจะต้องได้ดีในถิ่นอื่นที่ไม่ใช่ถิ่นเกิดหรือว่าถิ่นที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะครับแต่มันก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะเจริญเติบโตได้สำหรับใครที่รอในเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่งเพราะว่าไพ่ของคิงถือไม้เนี่ยมาบ่งบอกว่าคุณสามารถที่จะมีชัยชนะตรงนี้ได้เห็นไหมครับชัยชนะแล้วก็มีลักษณะของการได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความมั่นคงมากขึ้น ประมาณนี้นะเพราะว่าอิทธิพลของดาวเนี่ยจะมาชุมนุมกันอยู่ในเรือนพันธุและเป็นตำแหน่งที่ดีมากเลยนะครับสำหรับชาวธนูพันธุเนี่ยหมายถึงรากฐานหมายถึงความสำเร็จหมายถึง เกียรติยศชื่อเสียงต่างๆที่จะทำให้ตัวคุณนั้นมีความมั่นคงของชีวิตทำให้การงานเนี่ย ลงหลักปักฐานที่ดีได้นะดาวพุธก็จะมาอยู่ในตำแหน่งพันธุนี้และเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งของ นิจ แล้วก็ประด้วยนะครับแต่ก็ยังได้ตำแหน่งที่เป็นเรือนธาตุน้ำก็คือดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนธาตุน้ำใช่ไหมครับก็เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนธาตุของตัวเองก็จะทำให้ดาวพุธนั้นมีกำลังเป็นดาวยงยศขึ้นมาสามารถที่จะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกอบกู้ได้ สมมติว่าบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความกดดันความเครียดแต่คุณสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้หรือสามารถที่จะผ่านพ้นตรงนี้ไปและมีชัยชนะบางทีมันหมายถึงอุปสรรคปัญหาที่คุณแก้ไขให้กับองค์กรจนประสบความสำเร็จจนได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศอย่างที่บอกไปก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นมันมี2แนวทางนะครับถ้าเกิดใครอึดอัดใจมากก็ออกไปเริ่มต้นใหม่ก็ยังได้แต่ถ้าเกิดใครที่อดทนมีผลงานในเรื่องของความกดดันแต่ว่าแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสำเร็จก็จะได้เลื่อนขั้นได้ปรับตำแหน่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ถือว่าโอเคในเรื่องของการงานแล้วที่เราจะมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของชาวธนูลัคนาธนูเนี่ยดาวการเงินคือดาวเสาร์โคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินและมีดาวพฤหัสบดีและดาวพุธเข้ามาร่วมอยู่ในช่วงของเดือนมีนาเนี่ยจะทำให้การเงินของตัวคุณนั้นมีในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดีนะครับมี Ten of Pentacles บางคนอาจจะได้ในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาต่างๆเพราะดาวพันธุนะครับก็จะรวมตัวกันอยู่ในเรือนพันธุด้วยเช่นกันเพราะว่าคุณสามารถได้บ้านได้รถได้อสังหาที่ดีหรือมีการลงหลักปักฐานมีความมั่นคงของชีวิตเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมมีโอกาสได้การเงินเป็นกอบเป็นกำถึง10เหรียญเลยทีเดียวความมั่นคงของคุณมาเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะครับสามารถมีในเรื่องของการเงินนั้นประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขายการลงทุนการติดต่อการซื้อขายต่างๆเนี่ยดีมากเลยแล้วก็ลักษณะของการที่ได้ในเรื่องของอสังหาใครที่ขาย บ้านนะครับก็มีโอกาสจะได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินก้อนกับการขายบ้านขายที่ตรงนี้ได้นะครับเพราะ10เหรียญเนี่ยปรากฏแล้วมีดาวไปชุมนุมกันอยู่ในเรือนพันธุที่แปลว่าที่ดินหรืออสังหาต่างๆเนี่ยคุณจะสามารถมีในเรื่องของสิ่งที่ดีตรงนี้ได้และมีโอกาสที่คุณจะได้รับในเรื่องของอสังหามีทั้งซื้อและขายนะครับอยู่ที่ว่าคุณเลือกแบบไหนถ้าเกิดคุณซื้อที่คุณก็จะได้ที่ถ้าคุณขายที่คุณก็ได้เงินก้อนนะอยู่ที่ว่าคุณซื้อหรือคุณขายแต่พูดง่ายๆคือธุรกรรมเรื่องของที่ดินและก็บ้านเนี่ยดีนะสำหรับชาวธนูลัคนาธนูมีการลงหลักปักฐานมีบ้านเป็นที่อยู่อาศัยที่สำเร็จนะครับประมาณนี้ แล้วมีไพ่เด็กถือเหรียญมาปรากฏด้วยแปลว่าบางทีแล้วรายได้ของคุณเยอะนะแต่รายจ่ายคุณก็เยอะเหมือนกันอิทธิพลของดาวการเงินเนี่ยนะครับกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีและดาวพุธอยู่ก็จริงใช่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการที่มีดาวพฤหัสบดีนั้นมาข่มทำให้บางทีแล้วคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายทำให้การเงินของคุณนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงพอสมควรพยายามเห็นคุณค่าของการเงินแล้วก็พยายามเก็บหอมรอมริบให้มากๆเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าบางทีคุณอาจจะมีการขาดสภาพคล่อง ในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีเราอาจจะกู้เงินหรือว่าใช้เงินในลักษณะของการมาซื้อบ้านซื้อรถในสิ่งใหญ่ๆมากจนเกินไปบางทีคุณอาจจะต้องขาดสภาพคล่องในบางครั้งก็ประคองการเงินไปสักพักหนึ่งแต่โดยรวมเนี่ยการเงินยังถือว่าดีและสามารถหมุนเงินได้คล่องพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ King of Cup นะครับมาปรากฏแปลว่าคุณยังได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีหรือยังได้รับในลักษณะของการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมที่ดีได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับดาวราพะไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยแปลว่าบางทีก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยส่งเสริมสนับสนุนให้กับตัวคุณหรือถ้าเกิดใครที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนคุณก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่มาคอยเกื้อหนุนให้กับตัวคุณได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง สำหรับความรักความสัมพันธ์นะครับผมจะ guideline ให้โดยคร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยวจะทำแบบเต็มๆคลิปให้อีกคลิปหนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะของคนที่แตกรายละเอียด3สถานะคือคนมีคู่แล้วก็คนที่ไม่มีคู่นะครับคือคนโสดแล้วก็คนที่คุยแต่ยังไร้สถานะจะมีลักษณะของ3สถานะให้ตรวจสอบกันนะครับในคลิปหน้าแต่คลิปนี้จะเป็นโดยรวมให้ก่อน ว่าแนวทางของเดือนมีนาคมจะเป็นเช่นไรนะครับ เด็กถือดาบนะครับ Justice 2ถ้วย เด็กถือถ้วยแล้วก็คิงถือไม้โอเคครับคุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุไฟ นะครับแล้วก็ธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำเหลือธาตุดินที่อาจจะมีผลน้อยที่สุดเพราะว่ามีไพ่ขึ้นมาบุคคลถึง3บุคคลเลยทีเดียวแสดงว่าชาวธนูลัคนาธนูมีโอกาสที่จะติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูอันนี้มีโอกาสที่เป็นคนอายุมากกว่าตัวคุณได้นะหรือบางคนอาจจะเป็นคนในวงการราชการก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันมีไพ่ของคิงถือไม้เนี่ยปรากฏซ้ำขึ้นมาถึง2ใบเลยทีเดียวเห็นไหมครับเพราะว่าคุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุไฟได้มากที่สุดแล้วก็มีธาตุน้ำนะครับราศีกรกฎพิจิกมีนอันเนี้ยเป็นราศีที่เป็นเด็กกว่าตัวคุณก็ได้ที่มีโอกาสจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณของชาวธนูนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเด็กเหมือนกันอันนี้จะเป็นธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับที่มีโอกาสจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณหรืออาจจะเป็นคนที่คุณกำลังรอคอยอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้3สถานะของ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาที่มีผลต่อตัวคุณนะครับ เดี๋ยวจะมาแตกรายละเอียดในช่วงของคลิปถัดไปนะครับในคลิปความรักเต็มๆเนาะยังไงก็อาจจะยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยลงตัวมากสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นเพราะไพ่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยแทบจะเป็นไพ่ที่ดีหมดเลยแต่มีไพ่เด็กดาบเนี่ยมา บอกว่าบางทีอาจจะมีความทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนิดหนึ่งเนาะสำหรับความรักความสัมพันธ์ก็ต้องพยายามปรับให้ทุกอย่างเข้ากันนิดหนึ่ง Justice หมายถึงการปรับการเรียนรู้การพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นหรือลักษณะของการต้องอดทนการรอคอยถ้าเราต้องการความยุติธรรมเราก็ต้องใช้ลักษณะของความยุติธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วคุณก็จะได้รับความยุติธรรมบางทีเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเหนื่อยๆกับในเรื่องของการงานแล้วถ้าเกิดเรายังไปจุกจิกไปจู้จี้กับความรักความสัมพันธ์มันอาจจะยังให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้บ้างดังนั้นเนี่ยทุกอย่างพยายามเคลียร์ปัญหาแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับแล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่ามีไพ่สองถ้วยมาบอกว่าคุณกับเขายังเป็นคู่กันได้หรือคุณกับเขายังสามารถติดต่อสานสัมพันธ์กับคนใหม่ก็ได้ที่เป็นคน3สถานะก็คือธาตุน้ำธาตุ ลมแล้วก็ธาตุไฟได้นะครับยังสามารถมีคนมาติดต่อกับตัวคุณได้สำหรับคนที่อาจจะเป็นโสดก็ได้เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะก็ยังสามารถมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวแล้วก็อาจจะต้อง สงบในเรื่องของคำพูดคำจาสักนิดนึงเนาะทุกอย่างไม่ต้องพูดหมดทุกอย่างก็ได้เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีแล้วก็คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเองนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ